gk นะครับผม ก็วันนี้ก็มาสรุปงานกันนะครับผม มาสรุปงานกัน อืม ก็เสาร์อาทิตย์เนาะ ก็ไปแข่งบอลนะครับผม วันนี้วันจันทร์วันอังคารนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับผมแค่มาสรุปงานให้ให้ฟังเนาะน้ำป่าสักเรา มันก็น่าจะรับได้อยู่นะเขาเปิดมันก็ เปิดก็เยอะเหมือนกันนะ แต่ว่ามัน ก็ไม่น่าจะมีผลกระทบ กับชาวบ้านเท่าไหร่เนาะ มีมีแต่น้ำเจ้าพระยานะครับผมที่ระบายน้ำสองพัน สองพันเหรอ <coughs> สองพัน มีประมาณนั้นเจ้าพระยาปล่อยมาสองพัน สระบุรีปล่อยสองร้อยมั้งสองร้อยห้าสิบหรือสามร้อยประมาณนี้เนาะ มันก็ไม่ไม่ค่อยมีผลกระทบอะไรมากมายเนาะ มันไม่มีผลกระทบอะไรมากมาย แต่ก็ ถ้าน้ำป่าสักเขาปล่อยมาเยอะเนาะมันมันก็จะมีมันก็จะดันกับแม่น้ำป่าแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะ ก็จะทำให้แถว อยุธยาแถวปริมณฑลมันก็จะหนักขึ้นเนาะ มันก็จะหนักหนัก เลย น้ำป่าสักก็ ก็ระบายให้น้อยที่สุดนะครับผมเพื่อไม่มีผลกระทบ ต่อ อยุธยาอยุธยาก็ท่วมเยอะนะครับผมอยุธยาอ่างทอง อยุธยาอ่างทองสิงห์บุรีลพบุรีอย่างนี้นะครับส่วน มันก็จะมีน้ำท่วมแล้วนะครับผม ช่วงนี้เนาะ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวนี้แถวที่บ้านเล่อยู่นะครับผมมันมันจะไม่ค่อยมีผลกระทบเรื่องน้ำท่วมสักเท่าไหร่นะครับผม มันก็จะไม่มีผลกระทบเท่าไหร่ในน้ำท่วมเนาะ ก็เลย ไม่ต้องเลสวัสดีครับผม มันก็ไม่มีผลกระทบเท่าไหร่เรื่องน้ำท่วมน้ำก็ไม่ไม่เยอะ ตรงสะพานที่พี่เล่ทับอยู่เนาะมันปกติมันจะท่วมถึงตรงที่เล่ยืนถ่ายเลยแหละ แต่เดี๋ยวนี้มัน ไม่ไม่ท่วมนะ เรียกว่าไม่ไม่ท่วมหรอกแถวบ้านเล่ มันจะเป็นอ่างทองอยุธยาเนาะมันจะท่วม ก็อยู่ประมาณนั้นเนาะอ่างทองอยุธยาเนี่ย ก็เลย แถวบ้านเล่ไม่เป็นห่วง สักเท่าไหร่ เพราะงานใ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 นอบตที่เล่ทำมันเป็น น้องมาไทยสวัสดีครับผมมันเป็นงาน เป็นงาน กิจกรรมเยอะนะครับผม ของของพี่เล่จะเป็นงานกิจกรรมเยอะ ทำงานกิจกรรมใช้ห้องประชุม งานโครงการนี่ที่เขาเรียกว่างานโครงการ โครงการเก็บขยะโครงการอะไรสารพัดนะครับผมมันจะเป็นงานโครงการเยอะ เยอะมากนะครับผมวันอาทิตย์ที่แล้วก็งานเด็กรับเด็กและเยาวชนนะครับผมที่เขามาใช้กัน เพราะว่าเป็นเป็นงานโครงการเยอะเยอะด้วยแหละ ว่าช่วงนี้ งานก็เยอะนะครับผมช่วงนี้ก็เพิ่งกลับมานะครับผมเพิ่งกลับมาก็ ก็ อาบน้ำเนาะก็มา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 ไลฟ์สักหน่อย มาไลฟ์สักหน่อย ก็ไม่ได้ไลฟ์นานแล้วนะครับลงคลิปน้ำท่วมน้ำ อัปเดตแม่น้ำป่าสักให้ให้ชมเนาะ ได้แต่อัปเดตแม่น้ำป่าสักให้ชมนะครับผม ก็ไม่ก็ไม่รู้ว่าจะลงคลิปอะไรเหมือนกันแหละก็เลยไม่ได้ลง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 อะไรนะครับผม ก็เลยไม่ไม่ไม่ได้ลงอะไร ให้ชมนะครับผมมีแต่แม่น้ำนะครับผม ก็เมื่อ ก็เมื่อวานนี้ก็ ไป ได้ทำทุกอย่างนะครับในวันต่อไปเก็บขยะเรียกเข้าไปนะครับผมมัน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 เป็นงานของเล่เป็นงานป้องกันสาธารณภัยนะไปเก็บไปไป ไป เก็บขยะนะในรถขยะนี่ก็ไปนะเล่ไม่ค่อยเกี่ยงนะครับผมเขาใช้อะไรเล่ก็ไปหมดนะครับผม เก็บขยะขนขยะ อะไรทุกอย่างทำหมดนะครับผม ทำหมดทุกอย่างนะครับผมถ้าเขาใช้เราเราก็ทำดีกว่าเรา เราอยู่เฉยๆนะครับผม เราก็อยู่เฉยๆ เพราะช่วงนี้ไม่มีเหตุอะไรเนาะก็เลย ก็เลย ไม่ได้ไปไปไหนนะครับผมก็เลยต้องไปช่วยงานของหน่วยงานอื่น งานของช่างเอยไปต่อไฟเดินไฟแบบนี้เลยก็ต้อง ต้องไปช่วยเขาเนาะช่วยเขาบางครั้งเราก็ทำเองบ้าง บางครั้งก็ให้ให้น้องเขาทำโอ้น้องมาไทยเรียนเนาะ เห็นบอกว่าเมื่อเมื่อวานเมื่อวานนี้วันอะไรนะ จันทร์อังคารหรือเปล่าเห็นว่าไปเรียนหนังสือนะครับผม อย่าไปซีเรียสนะครับผมเรียนไปเรื่อยเดี๋ยวก็จบเองนะครับผม ปวดหัวนะครับผมเรียนไปเรื่อยอย่าไปซีเรียส จบตอนไหนก็จบตอนนั้นนะครับผม เราอย่าไปซีเรียสนะครับ ปวดหัวเฉยๆนะครับผมปวดหัว เพราะว่าคนเรามันทั้ง มาเรียนตอนนี้เนาะ มันมันค่อนข้างจะจะเครียดนะครับผม ไหนจะเรื่องไหนจะในครอบครัวเราแล้วก็ไหนจะ งานบ้านงานครอบครัว ของเราแล้วก็ มาจะนั่งนั่งเรียนอีกนะครับผมปวดหัวนะครับผม แล้วก็งานทำกับข้าวเราอีกนะครับผมปวดหัวเนาะ มันปวดหัวเรื่อยๆจบตอนไหนก็จบนะครับผมเขาจบสามปีแล้วจบห้าปีแล้วช่างมันนะครับผม ไปเรื่อย เดี๋ยวเขาก็ไล่ถ้าบ้านเราก็เอาไก่แลกออกเนาะ แต่อยู่นู่นมันเอาไก่แลกออกไม่ได้ไง เราก็ต้องเรียนไปเรื่อยเขาเรียนสามปีเราก็เรียนห้าปีนะครับผม เราก็เรียนไปนะครับผม ตามที่เราเรียนได้เนาะ มันมันมันเหนื่อยนะครับผมเลยเคยเห็น หลายๆคนที่เขาอยู่ต่างประเทศเขาเรียนนะครับผมเขาเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยปวดหัวเลยนะครับผมมันไม่ใช่ภาษาเราด้วย ขนาดภาษาไทยเรายังปวดหัวเลยนะครับผม อันนี้ภาษาไม่ใช่ภาษาบ้านเราเนาะ เรียนไปเรื่อยเรียนไปเรื่อย เดี๋ยวมันก็จบเอง เดี๋ยวก็จบเองจบพร้อมลูก จบพร้อมลูกคนเล็กก็ได้ จบจบพร้อมลูกคนเล็ก ก็จบพร้อมลูกคนเล็กนั่นแหละ ทำไงได้เนาะเราเรา เราปวดหัวเนาะเราก็พักเนาะ เป็นเรื่องปกติแหละเราปวดหัวเราก็พัก จบพร้อม สุดหล่อคนเล็กไง หรือ หรือว่าคนกลาง เนาะปวดหัวจริงๆเนี่ย เราอายุเยอะแล้วเนาะมันมันมัน มันความจำมันก็ไม่ไม่ไหวแล้วนะแบบเล่เนี่ยมันให้ได้ไปเรียนนี่ก็ไม่เรียนนะครับความจำมัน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  เขาพูดไปมันก็พรุ่งนี้ก็ลืมแล้ว พรุ่งนี้เราก็ลืมแล้วเนาะมันมันจำไม่ไหวแล้ว มันจำไม่ไหวนะครับผม เพราะว่าอายุเราเยอะแล้วยิ่งภาษาไม่ใช่ภาษาบ้านเราด้วยเนาะ เอาคนกลางเรียนอาชีพ เฮ้ยจบพร้อมคนกลาง เดี๋ยวก็จบเรียนไปเรื่อยมันก็จบ คอร์สสองคอร์สสาม คอร์สสาม คอร์สสามก็สบายแล้วอันนี้คอร์สคอร์สสองมันมันจะเป็นการรวมคำไง การรวมคำแล้วก็การอะไรนะเขาเรียกว่าแต่ง การรวมคำแล้วก็แต่งแบบ คือว่าเราทำอะไรทำอะไรทำอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเคยเห็นเขาเรียนนะ คือว่าเราทำอะไรแล้วเราไปไหนไปตลาดอย่างเงี้ยมัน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 แต่งแต่งเรื่องเหมือนกับการแต่งเรื่องเฉยๆ แต่ว่า ถ้าเป็นภาษาบ้านเรามันก็มันก็พูดมันก็เขียนได้เนาะ อันนี้มันเป็นภาษาบ้านเขาไงมันไม่รู้จะใช้ ใช้ใช้ ศัพท์แบบไหนเนาะเราใช้ศัพท์แบบไหนมัน ข้อที่สองน่าจะเป็นการแต่งเรื่องแต่งรวบรวมข้อรวมคำเมื่อเขาเรียกว่ารวมคำเนาะ รวมคำนี่แหละรวมแบบเราคือว่าเราแต่งแบบเราแต่ง เป็นการรวมแบบเพื่อว่าเราเหมือนเราเราเหมือนเราเล่านิทานนะเราเขียนเหมือนเราเขียนเรื่องเนาะเขาเรียกว่าเขียนเรื่อง ปีสุดท้ายก็เรียนเรื่อง อะไรนะกฎหมายหรือเปล่ากฎหมายของ ชุมชนภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไรไม่รู้แหละที่เขาเรียนเลยก็จำไม่ได้ เคยเห็นเขาเรียนนะเคยเห็นเขาเขาเขาเรียนกัน ตอนนั้นเนาะจนจนจนเขาจบนะ เขาก็สามปีเนาะเขาจบเนาะ โอ้ไทยเรียนดีก็สามปีก็จบ สามปีก็จบ สามปีก็จบคอร์สหนึ่งคอร์สสองคอร์สสามมันจะเป็นเหมือนกับสามคอร์สนี่แหละ แรกๆก็เราก็ ก็เรียนก็เหมือนกับเหมือนกับกอไก่กอกาธรรมดาเนี่ยแหละแต่ปีที่สองมันก็ มันที่กะที่น้องผัดไทยเรียนก็เหมือนผสมคำมันแหละ ปีสามก็น่าจะเป็นใน ไอ้เรื่องกฎระเบียบกฎหมายอย่างนี้ของของแต่ละพื้นที่ ประมาณนี้ ที่ได้เคยเห็นเขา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 เรียนกันนะ ที่เคยเห็นเขาเรียนมา เดี๋ยวนี้เขาก็จบแล้วละมั้งจบแล้วแหละ เขาก็จบเขาก็ทำงานเนาะเขาก็ทำงานของเขาได้แล้ว เลี้ยงตัวเองได้เขาก็จบแล้ว ประเทศเคยเห็นเขาเรียนกัน มันก็เหนื่อยนะเพราะว่าเรา ไม่มีไม่มีใครช่วยแปลช่วยอะไรเนาะเหมือนคนที่เล่รู้จักอะเนาะ เขา แฟนเขามันมันพูดภาษาไทยได้เนาะ พูดภาษาไทยได้แล้วเขาก็ช่วยกัน ตอนตอนเขามีไอ้ <coughs> มีข้อสอบมาอย่างนี้ข้อสอบมีการบ้านมาเนาะเขาก็จะแปลให้เนาะแปลเป็นภาษาไทยให้ แปลเป็นภาษาไทยให้มันก็มันก็ง่ายมันก็ง่ายแต่เขาก็ดูแล้วเขาก็ปวดหัวดีตอนตอน ตอนณตอนนั้นนะเนาะมันมันก็เหนื่อยเหมือนกันแหละ คิดไม่ออกเหมือนกันนะเนาะ ตอนตอนนั้นเนี่ยก็คิดว่าเลยจะเป็นภาษาเขาด้วยแหละ ตอนตอนเคยเคยเห็นเขาเรียนนะเนาะ เกือบเป็นภาษาเขาแล้วล่ะ ก็นั่งเคยนั่งดูเขาเขาเรียนนะเนาะ เขาก็เปิดกล้องอะเนาะเขาทำการบ้านนะเนาะมันก็ดูแล้วมันก็ยากอะแหละมันไม่ใช่บ้านเราเนาะ เราก็ได้แต่นั่งฟังเขาอ่านนะเนาะ ประมาณนั้น ไม่ได้ไปโรงเรียนเลยวันนี้ ถือว่าทำกับข้าว แม่น้องเลคงคงไม่ได้อาบน้ำมั้งตอนนี้อาบห้าทุ่ม อ๋อมัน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 เอาเอาเข้าไปในในอันนั้นก็ได้เปลี่ยน ภาษาจากภาษา มาเป็นภาษาไทยมาแปลเอาก็ได้ นึกว่าไม่ นึกว่าไปโรงเรียนวันนี้ พรุ่งนี้เลยก็ไปเก็บขยะขายนะครับผมทางโครงงานโครงการของอบต.มันจะมีรับซื้อ รับซื้อ ขยะนะครับผมรับซื้อขยะเป็นโครงการอบต.เลก็ต้องไปกับเขาพรุ่งนี้สักครึ่งวันนะครับผม ครึ่งวันตั้งแต่เช้ายันตอนเที่ยงนี่แหละประมาณนั้น ซื้อ ไปรับซื้อแล้วก็ไปขายนะครับผม เป็นโครงการในอบต.นะครับผม พรุ่งนี้เนาะ วันนี้นะไม่มีอะไรนะครับผมก็เลยไม่มีอะไรเล่าให้ฟังน้ำก็ปกติเลยเลยไม่ถ่ายให้ดูเลยก็ไปยืนดูอยู่แต่เลยก็ไม่ได้ถ่ายให้ให้ดู แค่ลงคลิปของวันวันอาทิตย์มั้ง วันอาทิตย์ที่ลงคลิปไป เนาะขอบคุณน้องผัดไทยนะครับผมขอบคุณแม่น้องเลนะครับผมเดี๋ยวเลขเขาลงแล้วแหละ เดี๋ยวเลขเขาลงแล้วแหละอีกหน่อยหนึ่งเลขเขาลงแล้ว อีก ห้าอีกหนึ่งเอ้ยอีกไม่ถึงนาทีก็ลงแล้วแหละ ลง เพราะว่าเหตุการณ์น้ำมันมันถ่ายไปมันก็ระดับเหมือนเดิม ระดับเหมือนเดิม อากาศ ยังไม่หนาวอากาศเนี่ยฝนตก น้องมาไทยคงจะฝนนะคงจะตกอากาศมันเปลี่ยนประจำไงแถวบ้านน้องมาไทยเดี๋ยวร้อน เดี๋ยวฝนเดี๋ยวก็เข้าหนาวแล้วเนาะดูแลตัวเองด้วยนะครับ ดูแลตัวเองด้วยเดี๋ยวฝน แล้วก็หนาวเดี๋ยวก็แดด อะไรมันมันเป็นสารพัดนะครับผมเจอ มันมันสารพัดฤดู สารพัดฤดูเนาะดูแลตัวเองด้วยนะครับผมเนี่ยเคย เคยเห็นเขา ในต่างประเทศนะครับผมเดี๋ยวสภาพอากาศอย่างนี้ที่ เคยติดตามเขาเนาะสี่ห้าปีนะครับผมเคยติดตามเขา มันอากาศมันจะเป็นแบบนี้เนาะ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมน้องผัดไทยแล้วก็ แม่น้องเลด้วยเดี๋ยวปวดตานะครับผมอย่าเลาะเยอะนะครับปวดตาเดี๋ยวปวดตานะครับอย่าเลาะเยอะนะครับปวดตา เดี๋ยวปวดตาเนาะอย่าเลาะเยอะ เดี๋ยวเล่ลงแล้วขอบคุณน้องผัดไทย กำลังใจดีๆเนาะ เดี๋ยวเรียกเขาลงแล้วนะครับผม เนาะเดี๋ยวค่อย ถ้าว่างก็ค่อยไลฟ์ใหม่เนาะขอบคุณน้องผัดไทยกำลังใจดีให้กับ พี่ชายโดย เสมอมาเนาะขอให้น้องผัดไทย สุขภาพแข็งแรงนะครับผม สุขภาพแข็งแรงก็พอแล้ว สุขภาพแข็งแรง เนาะ บ๊ายบายนะครับผมบ๊ายบายนะครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบายนะครับผม